สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงคั่วพี่อำนาจนั่นเอง นี่ดูสิดูสิ นี่ตัวเด็ดของเรา นัวร์สามชาตินะครับ มีเชียงราย บราซิล ลาว นัวแน่นอน เดี๋ยววันนี้จะเทลาเต้ให้ดู
แล้วก็มีตัวไหนอีกฮะ
นี่เวียงผาอันนี้เด็ดเลย ข้างนอก ข้างนอกสั่งเท่าไหร่นะทีละสี่ห้าแก้ว
สี่แก้ว
แล้วก็น่านไงเจ้าเก่าเจ้าเดิมหอมๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่งานสถานีผักแน่นอน ไปเดี๋ยวจะพานัวร์สามชาติบุกหลังบาร์พี่อำนาจกันนี่ อ่ะเอานะ มานัวกันดีกว่า กี่กรัมดีครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบกรัมแน่นๆไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวจะให้ดูเมล็ดหน้านัวร์สามชาติ นี่เป๊ะๆนี่นัวร์สามชาตินะคือแบบ
โอ้ยสี
เมล็ดแน่นๆเลยดูดิอ๋อ มา เครื่องไหนครับ
เครื่องนี้ก็ได้ครับ
นี่นะเขาเรียกเครื่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นเฟืองอะไรคอนิคอน
ตัวนี้ อ่า
เป็นเฟืองคล้ายๆเฟืองดิบใช่ครับ
นี่วางได้เลยนะ หรือว่าจะเอาเราตรงนี้ได้เลย
แล้วก็ปรับเบอร์บท สามจุดแปดก็ได้อันนี้แหละ
อ๋อจำได้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ แล้วก็กดตรงนี้
โอเคกดเลยครับ โอเค ประมาณเจ็ดวิก็ได้แล้วเนาะ
กดเบิ้ลอีก
ว้าว
ใช่
ยังไม่หมดยังไม่หมด อ๋อมันตั้งเวลานี่ว่า
ใช่
อืม
แล้วก็มาชั่งดูว่ามันมันพอดีเป๊ะหรือเปล่าที่
อ่ะไหนลองสิ
ที่เรา
โอ
อ้าว้ ใกล้เคียง
นิดนึง เนาะ
อีกหน่อย
<laughs>
อ่ะ หาผมค้าง
โอ้เยอะ
คุย
หอมหอมหอม อืมหอมทะลุแมส แบบเหมือนมันมันถั่วๆออกมาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
หอมหอมจริงมา
ใส่นี่เลย
อันไหนดีครับใส่ไปเลยนะ อืม แล้วก็เกลี่ยไหม เราเกลี่ยไหมฮะ
เอา ขอขอลงนี่ก็ได้
อ๋อพอเลยโอเค
แล้วก็มากระลอง
มามากระลอง นี่ไม่ได้ซ้อมมาก่อนเลยเนี่ย
ใช่ <laughs> สดมาก
แน่นไหมครับ
ครับ อ่า
อ่าโอ้หน้าบะไอหน้ากาแฟสวยงาม อันไหนดีครับ
แล้วก็
อ๋อต้องกดล้างก่อน
อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปเลย
โอเค มันหัวมันอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อ่าประมาณนี้
โอ้โห
ปึ๊บโอเค
อ่านั่นละ
จะกินอะไรฮะ
เป็นลาเต้
ลาเต้นะ
อยากเทลาเต้
สักหนึ่งสักสามสิบมลก็ได้กดเล็กกดตัวหนึ่ง
อันนี้สามสิบเหรออันนี้กี่มลหกสิบเหรออ๋อสามสิบ
ใช่ อันนั้นหกสิบ
โอ้
ดูซูมมา
ซูม โอ้เนียนมาก
อืม
<laughs> โคตรหอมซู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 ม
เป็นไงฮะ
เฮ้ยหอมจริงแบบ หอมแบบมันหวานมันเลยอ่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้ชงนะ โอ
ครับ
้ โหดูดิ โอ้ อืม <laughs> หอมหอมมันแบบกลิ่นหวานมาเลยอ่ะ มาต่อไปเรา steam นมใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนใช่ไหม
steam
ลอง ใส่นมประมาณตรงนี้ใช่ไหมต่ำ
มันจะมี
ต่ำกว่าตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าต่ำกว่าตัวปากนะเขาเรียกอะไรนะ ตัวปาก pitcher
Picture
ใส่ลงไป เอียงประมาณสี่ห้าองศา
สี่ห้าใช่ค่ะ
ใช่
ลึกไหมครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของฝาใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เอาแก้วแก้วร้อน
แล้วก็ดึงขึ้นเลยค่ะดึงขึ้นเลยค่ะไม่งั้นมันจะเป็นคาปู
โอ้ ฟูเลย ไหนมาลองมาลองมานะ ลองดู
ใช่
พอได้พอได้หัวใจกลายเป็นลูกท้อไปแล้วหัวใจกลายเป็นลูกท้อโอเค เฮ้ยหวานมัน
อืม
หวานมันอร่อยแบบไม่ได้เข้มเกินไป
ใช่
กำลังนัวแบบมัน
สมชื่อจริง
ๆอืม นัวสามชาติจริง
ๆอืม
แล้วเจอกันนัวสามชาติครับ